สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆจะพามาดู เมล็ดที่เป็นต้นกล้ากันนะครับ ที่เราเพาะขึ้นมา วันนี้เราจะนำ ตัว เมล็ดนะครับ อีกชุดหนึ่งที่สามารถแยกปลูกได้แล้ว แต่เราจะเอามาทำเป็นชุดอนุบาล2เพราะเหตุใดถึงทำอนุบาล2คราวนี้นะครับเขาเรียกอนุบาล2จะถี่ขึ้นมานี้ จะมีรูแบบถ้วยปลูกที่ถี่มาก เพราะว่าโต๊ะปลูกเรา ยังต้องรอให้ชุดเก่าออกไป เราถึงเอามาพักไว้แบบนี้นะครับ พักไว้แบบนี้ ก็จะมีเงื่อนไขคือ ไม่ให้ใบผักนะครับเขาโตออกมาแล้วชนกันอย่างเงี้ย เราต้องแยกออก ก็น่าจะประมาณ20วัน ครับ ถ้าเราก็จะเริ่มเคลียร์ โต๊ะปลูกนะครับนี่เคลียร์บนโต๊ะอย่างนู้น คือ ผักจะต้องเก็บออกแล้วเคลียร์เพื่อที่จะเอาชุดนี้ ชุดตรงนี้นะครับย้ายลงไปปลูกแทน คือปลูกจริงในกล่องปลูกจริงอันนี้เรา เอามาพักอนุบาลไว้นะครับจากเล็กๆอย่างนี้ เราเอามาใส่พอเขาโตขึ้นมาได้ระยะสัก โตขึ้นมาอีกนะครับ เป็นรอยน้ำปุ๋ยนะครับจากน้ำเปล่ามาเป็นน้ำปุ๋ย แล้วเราก็มาพักไว้ตรงนี้ เพื่อที่รอให้กล่องปลูก เคลียร์ระบายออกไปวันนี้นะครับเราได้ ผสมน้ำผสมปุ๋ย2กล่อง เพื่อที่จะเอาผักนะครับมาลงแบบทำแบบนี้นะครับเนี่ยทำไว้2กล่องอันนี้ก็จะมี2 4 5 80นะครับ ได้อยู่80ถ้วยปลูก40นะครับ2อันก็80ถ้วยปลูกก็ประมาณ1ถาดเกือบ1ถาดนะครับถาดหนึ่งจะมี96ช่อง ก็บางทีก็ไม่เต็ม นะครับ ก็ประมาณ1ถาดได้ ก็จะทำไว้อย่างนี้พอถึง ผัก ที่โต๊ะเคลียร์ออกได้แล้วเราก็จะเอาตัวนี้นะครับลงปลูก เดี๋ยวพาไปดู รุ่นที่โต พร้อมที่เก็บพร้อมที่เคลียร์ออกได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น กรีนคอร์สนะครับสวยๆนี่เลย อายุก็30กว่าวันแล้วนะครับ คอร์สเขาจะโตไวนะครับ จะมีเหลื่อมล้ำกัน จริงๆก็40วันนะครับเป็นการเก็บเกี่ยวได้ ผักที่สวนเรา อยู่ไม่ถึง40วันสักทีนะครับเพราะว่าลูกค้ามา ขอซื้อไป เราก็ต้อง เก็บกด ขัดไม่ได้เราก็ต้อง บางครั้งมันจำเป็นฉุกเฉินนะครับแม่ค้าพ่อค้าหรือคนผู้บริโภคนะครับก็เลยต้องจำเป็นออกไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ อันนี้ก็ประมาณอีก5วันก็ออกได้นะครับจะครบ40วัน5 ถึง 7วันนี่แหละครับประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดต้องไปดูในตัวสมุดที่จดอีกที สวยๆเขียวๆกันเลยนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนะครับพาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆกัน ตรงนี้ก็เป็นชุดเล็กๆนะครับปลูกลงไปแล้ว พอเคลียร์ต้นใหญ่ออกไปเป็น รอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรดโอ๊กครับ ดูรากของเรดโอ๊ก น้ำก็เริ่มจะแห้งลงไปนะครับพองลงไปตาม ระยะเวลาการปลูก ก็จะต่อรุ่นหนึ่งพอดีนะครับถ้าถุง ไม่รั่ว นะครับถุงกล่องไม่รั่ว เราก็จะมี อยู่ได้ประมาณหนึ่งรุ่นพอดี อันนี้นะครับคือต้นกล้าที่เราจะเอาไป ลงอนุบาล2กล่องเมื่อสักครู่นะครับที่เราเตรียมไว้ เตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องทำเคลียร์ตรงนี้ลง จะเอาลงไป วิธีการปลูกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากปลูกก็ลองไปเลื่อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมได้ทำไว้แล้ว ลองเลื่อนหาดูคลิปเก่าๆยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสงสัยตรงไหนหรือพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันก็สอบถามกันมาได้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ